เอาตอนนี้เพื่อนเรามาขายปลาทอดมาขายของที่โรงงานพี่ญาคนรุมได้กี่เดือนแล้วมึงอะ
ปีใหม่ก่อนปีใหม่
ได้กี่เดือนแล้ว
สี่เดือนมั้งสี่หรือห้าเดือน
ไม่ถึงดิก่อนปีใหม่
บางกุมารพิจิกา
ก่อนปีใหม่ เอาสามเดือนมึงอย่าคิดเยอะ
ธันวา สามเดือนสามเดือน
สามเดือน
อืมสามเดือน
วันเนี้ยเพื่อนเราก็ได้ซื้อรถป้ายแดงเลยนะทะเบียนดูสิ
โอ้ย แดงแป๊ดเลยแดงแป๊ดเลยอืม
นี่นี่นี่อ่ะไม่ไม่บอกว่าเลขอะไร เพราะว่าเราหวังพึ่งทางทำมาหากินมากกว่านะ
ใช่
เพราะว่าเราขยันและเราก็ขายดี
ใช่ อืม
รู้สึกเป็นไงมั่งมาอยู่โรงงานพี่ญาคนลุม
โอ้ยดีใจไม่ไล่ไล่กูก็ไม่หนีเลยทีนี้
ก็คือขายของจนได้ซื้อรถป้ายแดงนะ ดีใจกับเพื่อนด้วยนะ
อือ
นะ ดีใจด้วยที่ว่าเพื่อนน่ะ มีรถคันใหม่ขี่แล้ว
ไล่ก็ไม่หนีเนี่ย
มีรถคันใหม่ขับแล้ว
อืม
นะ ขอให้เป็นพ่อค้าที่ดีตลอดไป คันคันเก่ากลับมากี่ปี
สิบเจ็ดปีมั้ง
สิบเจ็ดปี เออ พอๆกันกับคบกับกูเลยมึงอะพี่ก็
ห้าแสนนะ
จะล้านอยู่แล้ว
จะล้านกิโลอยู่แล้ว
อ่านี่นะวันเนี้ย
เก้าแสนกว่าแล้ว
พี่ยา
เราก็มอบกุญแจให้เพื่อนไปนะ ในฐานะที่เพื่อนมาขายของที่โรงงานเรานะ ได้กำไรรถเป็นคันนะเออไป
อืม อืม
ขอบคุณมากที่เป็นเพื่อนที่ดี
เอา ยไม่ทิ้งกัน
ไปดีใจดีใจ ไปไป
กอดกอดเลย กอดไว้เลย
อืมไป ไปยืนตรงนู้นด้วย ไปยืนตรงนู้นด้วย ไปยืนตรงนู้นด้วย
ไม่มีจน
บอก
ฮะ
มาอยู่ที่นี่คำว่า
ไม่มีก็ไม่มีจน
สะกดคำว่าจนไม่เป็นแน่เลย
ไม่
ไม่มีครับ
มาอยู่กับพี่ยาเนี่ย
เป็น ไม่เป็น
ไม่เป็น
แทบไม่อยากหยุดขายของอะ่ะ
ใช่
ใช่ไหม
กินดีอยู่ดีค่อยมีโชค
อ่าแล้วก็ขายของเนี่ยไม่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 คิดอยากหยุดเลยนะเดี๋ยวนี้
โอ้ย
เพราะว่ามันขายดี
ขนาดหยุดยังจะมาอยู่นะ
เออขนาดวันนี้เราหยุดมันยังจะมา <laughs> ดีใจกับเพื่อนด้วยทำให้เพื่อนรวยอ่ะเป็นความภูมิใจของพี่ยาเลยนะ
เออกูก็ดีใจ
เออทำให้เพื่อนรวยเนี่ยรู้สึกว่าพี่ยานี่ภูมิใจมากเลยนะ
อืมดีใจ
เออดีใจ
ต้องขอบคุณพี่ยาด้วยเป็น
อืม
อืมโอ้ย
ส่วนหนึ่งกับความสำเร็จ
เปล่าเราก็อยากให้เพื่อนรวยอยู่แล้วไง
ขอบคุณเพื่อนมาก ๆ เลยแหละ
อืม เราอยากให้เพื่อนรวยอยู่แล้ว เขาจะด่ามึง เขาจะด่ามึงก็ตอนนี้แหละ